สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Draconia Saga อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มปูพื้นฐานนะครับของการเล่นอาชีพ Dancer กันนะครับว่าเฮ้ยอาชีพนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงบ้าง และมี skill ทางเลือกอะไรแบบไหนบ้างนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ โอเคครับ ก็สำหรับอาชีพ Dancer นะครับผมก็จะเป็นอาชีพที่เป็น support เพียงหนึ่งเดียวนะครับในการเปิดตัวสี่อาชีพมานะครับอาชีพ Dancer ก็จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบจำเป็นมากๆต่อปาร์ตี้เนาะยิ่งลงดันระดับสูงๆยากๆนะครับก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้อาจจะเป็นอาชีพที่หลายๆคนเลือกจะเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า Dancer เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นโซโล่ได้นะครับในคอนเทนต์ต่างๆ เพราะว่าเกม Draconia Saga เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์หลายๆอย่างที่เราจะต้องลงคนเดียวด้วยไม่ได้ลงเป็นปาร์ตี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill กันก่อนนะครับว่า skill เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มมาเนี่ยเป็นคลาสแรก Dancer ครับจะมีแค่4 skill ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็น Bard ปุ๊บเนี่ยก็จะมี skill ตัวจังหวะอันเร้าใจเข้ามานั่นเองนะครับ skill แรกเลยนะครับดาวหางคิมหันนะครับอันนี้จะเป็นการโจมตีนะครับ7 ครั้งเนาะแล้วก็สร้าง damage เวทนั่นเองนะครับแบบนี้เลยครับก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ทำ damage หลักๆของ Dancer นั่นแหละแล้วก็ skill ต่อมานะครับ skill นี้ครับเพลงสดุดีแห่งกาลเวลานะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับเป็นรูปพัดแล้วก็ต่อมานะครับปาร์ตี้สุดเหวี่ยงนะครับอันนี้นะครับก็จะสร้าง damage เหมือนกันนะเป็น skill damage อีกหนึ่งอันที่จะสามารถทำ damage ในพื้นที่วงกลมได้นะครับ skill damage ไปแล้ว3 skill นะครับแน่นอนว่าเป็น support นะครับก็ต้องมี skill ที่เอาไว้ฟื้นฟูหรือว่า heal นั่นเองนะครับ skill นี้ก็จะเป็นระบำแห่งอรุณนะครับซึ่งเอาไว้ heal นะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเกมนี้เขาจะดีตรงที่ว่าเราสามารถ setting ได้นะครับผมว่าเฮ้ยเวลา auto นะครับเราจะให้มันใช้ skill เนี้ยตอนที่เลือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ด้วยที่ 70% หรือบางคนอาจจะรอให้ต่ำกว่านี้ก่อนค่อย heal อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยในการตั้งค่าอัตโนมัติเนี่ยเราอาจจะเลือกมันไว้เป็น skill แรกนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือดลดปุ๊บเนี่ยจังหวะที่ถึงเลือดที่เรากำหนดไว้มันจะได้ heal ทันทีนะครับ ผมก็จะเรียง skill ไว้ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าพอเป็นคลาส2ขึ้นมาเนี่ยจะมี skill จังหวะอันเร้าใจเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่ง skill นี้นะครับผมก็จะทำ damage ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มค่า def ให้กับเรานะครับทำให้เราถึกขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ด้วยนะครับให้กับพันธมิตรที่อยู่ในระยะส่วนถามว่า เราจะอัพ skill ไหนก่อนเป็นหลักเนี่ยจริงๆเราก็พยายามอัพเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับเฉลี่ยเลเวลกันไปนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเราจะต้องเลือกอัพ skill ไหนสัก skill หนึ่งให้มันแบบว่านำเพื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยในแต่ละช่วงก็เลือก skill ที่มัน cooldown สั้นๆนะครับเพื่อที่เราจะได้แบบว่า skill ได้ต่อเนื่อง อย่างเช่น skill ดาวหางคิมหันตัวเนี้ยครับ cooldown จะอยู่ที่ 9 วินะครับ skill อื่นเห็นไหมครับผมจะมีแบบ 14 วิด้วยอย่างเงี้ย skill โจมตีนะแต่ skill heal cooldown มันจะสั้นอยู่แล้วนะครับทีนี้ครับพอเรารู้ skill แล้วนะครับเราก็ต้องมาดูที่วงล้อ skill นะครับวงล้อ skill เนี่ยก็คือมันจะมี preset มาให้เราเนี่ยประมาณ5 preset เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกอัพได้หลากหลายนะครับผมก็จะแบ่งเป็นเซตเบรกกับเซต sup นั่นเองนะครับเบรกคืออะไรครับก็คือเอาไว้ลงพวก dungeon ที่มันมีพวกบอสที่มันมีหลอดที่เวลาเราตีจนแตกแล้วเนี่ยบอสมันจะยืนนิ่งๆนะครับให้เราตีฟรีๆโอเคครับและเซตเบรกเนี่ยผมก็จะมาเน้นอัพประมาณนี้เลยนะครับต้องบอกว่าตัว heal เนี่ยผมจะไม่ได้อัพไว้นะครับเพราะว่าเราจะเน้นแบบว่าลง content คนเดียวแล้วก็ตีบอสให้มันเบรกแตกเร็วๆนะครับผมแล้วเราก็จะได้ทำ damage นะครับซึ่งมันก็จะมีตัวนี้ครับพวกตัว skill passive ตรงนี้ที่มันจะเสริม skill ต่างๆนะครับที่จะมีการเพิ่มอัตรา def break ตรงนี้นะครับพวกนี้มันจะช่วยเสริมนะครับให้เราตีบอสได้เร็วขึ้นแล้วก็สบายขึ้นนั่นเอง ก็จะอัพไว้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางไปได้นะครับแน่นอนครับ Dancer เวลาลงพวก PVP เนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ main damage หลักเหมือนอาชีพอื่นที่ damage เขาแรงๆ เราก็จะเน้นไปทาง support นะครับซึ่งทาง support เนี่ยเราก็จะมาพวก skill heal ต่างๆนะครับให้ heal แรงขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงพวก MATK นะครับเสริมเรื่องของค่า heal ไปอีกนะเพราะว่าการ heal เนี่ยถ้ายิ่งเรามีพวก MATK เยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้เรา heal ได้แรง มีอะไรไหมในนี้
เดี๋ยวขอจิ้มเอง
ต่อมาเรื่องของการทำของนะครับก็เรียกได้ว่าของเนี่ยในเกมเนี้ยเวลาเราทำพวกชุดแดงอุปกรณ์แดงต่างๆเนี่ยมันมีหลายเซตนะครับ ตัวผมเนี่ยก็จะเลือกไว้ประมาณ2เซตครับโดยที่ว่าเจ้าเซตนี้นะครับเซตที่เป็นหัวใจสีเขียวนะครับตัวนี้ครับมันจะเน้นนะครับในเรื่องของการเพิ่มเบรกนะครับผมนี่เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเราเน้นแบบตีบอสจริงๆผมก็จะใส่เซตแบบนี้นะครับให้มันเพิ่มอัตราเบรกเข้ามาตรงนี้นะครับใส่2ชิ้นนะครับก็จะเป็นเกาะกับตัวรองเท้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไปใส่เนี่ย3ชิ้นเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะยิ่งทำให้แบบเพิ่มค่าคิไปด้วยครับถ้าเกิดว่าเน้นบอสจริงๆเนี่ยผมก็จะใส่แบบนี้ เนี่ยมันจะได้เซต 3 ชิ้นแบบนี้ครับ ส่วนถ้าเป็น PVP นะครับเราก็จะเลือกใส่เซตตรงนี้นะครับที่เป็นรูปโล่สีฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ 2 ชิ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยฮิวแรงขึ้นอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าเหลือแค่คนเดียวปุ๊บเนี่ยก็จะฮิวแรงขึ้นไปอีกต่อมานะครับก็คือการดัดแปลงอาวุธนั่นเองนะครับหรือว่าเซตอาวุธที่เราจะใช้กันนะครับเซตแรกนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเลือดเรามากกว่า 90% หรือ 80% นะครับก็จะได้รับเพิ่มในเรื่องของค่าป้องกันแล้วก็โจมตีนะครับอันนี้เนี่ยผมจะใช้หลักๆในคอนเทนต์ PVE เนาะเวลาเราตีบอสหรือว่าลุยเคลียร์ด่านมอนอะไรต่างๆนะครับก็จะใช้ตัว Frost Moon แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวไททันเนี่ยก็จะใช้เวลา PVP นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า 20% นะครับมันจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับ 40% ของ Max HP เลยนะซึ่งค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อยู่ตั้ง 10 วินะครับแล้วก็อันเนี้ยมันจะเกิดแค่ครั้งเดียวนะในการต่อสู้นะครับผมก็อันนี้เราจะเน้นเอาไปใช้ใน PVP นะครับส่วนตัวหมุนวนตัวนี้นะครับอันนี้จะโจมตีเป้าหมาย4ตัวขึ้นไปพร้อมกันเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นนะครับเอาไว้ลงพวกคอนเทนต์พวกดัน EXP เนาะที่เราจะต้องเข้าไปเคลียร์มอนเยอะๆนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับต่อมาคือเรื่องของดราไคนะครับการสวมใส่ตรงนี้นะฮะก็จริงๆก็ตามที่ตัวเกมแนะนำได้เลยนะครับผมเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นพวกค่า MATK อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายิ่ง MATK สูงเนี่ยการฮิวหรือว่าการสร้างโล่อะไรเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปเนี่ยก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นฐานนะการเล่น Dancer ต่างๆนะครับหลายๆคนก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับพวกตัว skill นิดนึงนะครับซึ่งอาชีพนี้ก็บอกเลยว่าเล่นแล้วไม่ตกงานเพื่อนไม่ทิ้งแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพสาย support เพียงหนึ่งเดียวนะครับที่จะเข้ามาในตอน Open Beta นั่นเองนะครับก็ใครสนใจอาชีพนี้นะครับก็มาเล่นกันเยอะๆได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้ทำของมากกว่านี้หรือว่าได้เล่นตอน Open Beta แล้วไปไกลกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำไกด์มาเพิ่มเติมให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่พื้นฐานนะครับคร่าวๆของอาชีพ Dancer นั่นเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับใครที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ